กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสนะครับกับเกม LineRangers อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับผม สุ่มกาชานะครับ 1,000 รูบี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า 1,100 นั้นไม่สามารถที่จะสุ่มได้นะผมนอกจากว่า ผมจะสุ่ม ตัว Ranger เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สุ่มเกียร์อีก 3 ครั้งนะครับผมเพราะว่าการสุ่มเกียร์2ครั้งก็เท่ากับว่า3นะครับถ้าสุ่มเกียร์3ครั้งเท่ากับ600นะครับผมแล้วก็สุ่มเกียร์อีก2ครั้งเท่ากับ600จริงๆน่าจะเป็น 1,200 นะครับผมไม่น่าจะเป็นที่ 1,160 ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับผมที่ กาชานะครับ ซึ่งความจริงแล้วนะครับผมต้องการดาบนะครับ ซึ่งก็คือดาบด้านขวาสุดนะครับผมหรือไม่ก็กระเป๋านะครับเพราะว่า มันจะมี ที่เขียนว่าโจมตีต่อเนื่องนะครับผมตัวที่เป็นแบบของดาบนะครับเพราะว่าผมก็อยากทราบนะครับผมว่าการโจมตีต่อเนื่องของดาบนั้นนะครับก็คืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าเขามีเขียนโจมตีต่อเนื่องนะครับก็คือถ้าแบบว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบกันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับผม ก็ประมาณ11ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ครั้งที่11นะครับ ก็นี่คือการสุ่มครั้งแรกนะครับผมในรอบนี้นะครับ ก็มาหาดาบ7ดาวนะครับผม ก็อันนี้ก็เล่าลงเตรียมถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่าแร่ค่อนข้างที่จะใช้น้อยไปนิดนึงนะครับจริงๆต้องการที่เป็น 6.00 นะครับผมหรือเรียกง่ายๆก็คือแร่ที่ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่าต้าน skill นั้นถือว่าดีมากเลยนะครับ แต่ว่าค่าพลังโจมตีค่อนข้างที่จะอ่อนไปหน่อยนะครับผม แต่น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเกียร์7ดาวบางส่วนผมก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็อันแรกก็ดีแล้วนะครับผม ไปหาชิ้นที่2กันบ้างนะครับเลื่อย คมลาวานะครับผม แหวนเข็มขัดสีฮีโร่นะครับผมแล้วก็ ไม้คทาเกียรติยศอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะผมเนื่องจากว่ามีลบ 6.1 นะครับผม ได้กระเป๋าแล้วนะครับผมขออนุญาตเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมได้ตัวมาแล้วนะครับผมที่เป็น ตัวธาตุไม้นะครับผมก็เลยอยากจะได้ตัวกระเป๋ามาด้วยนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นชิ้นแรกของรอบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆครับผม ไปหาชิ้นที่2กันบ้างนะครับ ก็รอบนี้ก็ตั้งใจที่จะมาหาเกียร์โดยเฉพาะเลยนะครับผม ที่แคปเอาไว้นี่เพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนของผมได้เห็นกันนะครับ เพราะว่า อยากพูดง่ายๆครับผมคืออยากเอาไปโชว์เพื่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำแบบเดิมต่อครั้งที่2นะครับผมก็คือ สุ่มในครั้งที่11นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และสุ่มครั้งที่11เหมือนเดิมนะครับ บางท่านอาจจะรำคาญนะครับผมที่ผมนับไว้นะครับ ก็ถ้าสมมติเกิดว่าท่านใดที่แบบว่าอยากเอาไปเป็นตัวอย่างก็ลองดูได้นะครับ ชิ้นแรกนะครับผมก็ได้แก่ค้อนหัวกะโหลกนะครับ ชิ้นที่2เหรียญแห่งความกล้า ชิ้นที่3ก็เป็นค้อนกะโหลกเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นที่4ปืนแมกนัมไฟนะครับผม ชิ้นที่5ลูกแก้วมนต์ดำ ชิ้นที่6เขี้ยวคมลาวานะครับ ก็หมดอีกแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สุ่มไปจนกว่าจะหมดนั่นเองนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และครั้งที่11ก็เป็นการสุ่มนะครับผม ก็โดยมากนะครับผมจะใช้สูตร4กับ11นะครับ เกียร์6ดาวมารอบแรกเลยนะครับผมได้แก่รองเท้าเตียวหุยนะครับ ก็ถือว่าดีค่อนข้างพอสมควรนะครับผม ไปหาชิ้นต่อไปกันครับที่เป็น7ดาวนะครับผม กระเป๋ายามค่ำนะครับ2ชิ้นเลย หมวกแม่มด ปืนแมกนัมไฟนะครับผม ก็ปิ๋วอีกแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ค่อยๆหากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหลือสุ่มอีกแค่2ครั้งนะผม แต่งานนี้นะครับ ผมจะขอลองแบบเปิดแล้วก็สุ่มเลยนะครับผม จะไม่มีการนับใดๆนะครับ ก็ลองดูครับผมว่าจะออกเกียร์7ดาวไหมนะครับ ก็ถ้าออกก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับผม ทวนเตียวหุยนะครับ ก็จะมี ค่า critical เพิ่มเข้ามานะครับผม ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับผม ทวนอสรพิษของเตียวหุยนะครับ ค้อนหัวกะโหลก ไม้กายสิทธิ์จันทรานะครับผม แว่นฟีนิกซ์นะครับ รองเท้าเตียวหุย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะออกยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาแค่ชิ้นเดียว ส่วนดาบนะครับผม ก็ยังไม่ออกอีกตามเคยนะครับ จริงๆคืออยากให้ออกดาบนะครับผม เพื่อที่ว่าผมจะได้ทราบนะครับว่าที่บอกว่าโจมตีต่อเนื่องเป็นยังไงนะครับผม ก็ถ้าจะให้ผมไปสุ่มแบบ 5-7 ดาวผมคงไม่เอานะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เสี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปสุ่มครั้งต่อไปครั้งที่ 11 กันแล้วผมครับผม อ๋อหมุน 11 ครั้งนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหมือนเดิมนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว แต่ไม่ท้ายสุดนะครับผม เพราะว่าผมเดาเอาไว้ว่าผมจะสุ่มตลอดทั้งเดือนเลยนะครับเกียร์7ดาวเข้ามาแล้วนะครับผม ขออนุญาต แคปไว้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ดาบอีกชิ้นเดียวนะครับผมที่ผมอยากได้นะครับ ก็ขอแบบพาร์ทเลยนะครับ หมดแล้วครับผม ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะพอไปได้นะครับ แต่ว่ารอบต่อไปผมอาจจะ ไม่เติมนะครับ อันนี้คาดเดาเอาไว้นะครับผมว่าอาจจะไม่เติมนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดว่า ผมเติมอีก ผมก็ต้องหา ผู้ช่วยนะครับผมอย่างเช่น Donate นะครับผม อันนี้ Donate ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเป็น Wallet หรือว่ายังไงนะครับผม เพราะว่าผมทำไม่เป็นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเกิดว่ามีผู้ชมท่านใดนะผมที่แบบว่าอยากจ่าย Wallet หรือว่า ระดมเงินมาช่วยผมก็ไม่ว่ากันนะครับผม เพื่อที่ว่าผมจะได้มีเกียร์ดีๆนะครับผมสักชิ้นหนึ่งอย่างเช่นเกียร์7ดาวที่เป็น ดาบโคโคโรวัตตารินะครับผมก็ถ้ายังไงก็ อยากจะสุ่มไปเรื่อยๆนะผมจนกระทั่งหมดสิ้นเดือนนี้เลยนะครับผม ก็สุ่มครบแล้วนะครับผมถือว่าบรรลุเป้าหมายในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือได้กระเป๋ามา1ชิ้นนะครับผมแล้วก็ หอกนะครับผมหรือว่าที่แทงปลานะครับ ก็คือ เรียกไม่ถูกเหมือนกันครับ เพราะว่าชื่อนั้นของตัวเกียร์นะครับผมค่อนข้างจะสลับกันเยอะนะครับ ก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ สุ่มทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมหรือว่าทำให้คุณผู้ชมสนุกหรือว่าสะใจกับ ที่ผมไม่ได้เกียร์นะครับผมตามที่ผมอยากได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของผม เพราะว่าจะมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มขึ้นนะครับผมอย่างเช่นเกม ROV หรือเปล่านะครับผมก็สามารถจะแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นเกม ROV อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยังเล่นไม่เก่งเท่าที่ควร ถ้ายังไงก็อยาก ให้คุณผู้ชมช่วยเสนอแนะหน่อยนะครับผมว่าอยากให้ผมทำเกม ROV มาด้วยไหมนะครับ เพราะว่าผมก็อยากลงอยู่เหมือนกันครับผม แต่ว่ายังตัดต่อไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม บ๊ายบาย